สบายดี สวัสดีครับ เย็บแล้วพี่น้องเย็บแล้วแล้วกางเกงครับเย็บแล้วแล้วน้องมื้อนี้ ทุกสีทุกใส่เรียบร้อย มีใส่ M เนาะพี่น้องเนาะสีเหลืองสีเหลืองบ่ค่อยเอิ่นสีทองสีไหน งามพี่น้องงามงามหลาย แล้วก็ทุกสีเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ยกให้เพิ่นเบิ่งดู
สีขาว เดี๋ยวได้ไม่ได้ยกทีละสีกันสีขาว ขายได้พี่น้องเด้อขายเด้อใครต้องการสนใจซื้อสั่งซื้อได้เด้อพี่น้อง ขายสาวลาวขายอยู่
มีแจ็คไส้
มีC ใส่ S M L XL
ตามสีเนาะมีหาสี
ตามสีตามใส่
มีหาสีตัวนี้
สองสี สีดำ
สีดำ
สีดำกับแรม
สีดำเบิ่งสีถ่ายใกล้ๆแต่ว่าอันนี้อันเฮายังบ่ทันได้รีดเนาะทุกคน มันก็ยังอัน น่ะบ่อนงามปานใดเฮายังบ่ได้รีดนี่ยังสิส่งไปรีดแล้วก็ไปติด
นี่ข้างหลัง ตรงไปเรียกติดกระดุมอยู่ยังไม่ได้ติดกระดุม
กระดุม ติดกระดุมแล้วก็แล้วเนาะทุกคน คันไผสนใจก็ อัน สั่งได้เด้อทุกคนเด้อโต180
เดี๋ยวสาวสวรรค์สิลงไอดีได้ให้เด้อ
ติดต่อสอบถามได้เนาะทุกคน อันนี้อันไส้ S กับ M นี่
มีไส้ M
S กับ M 180 บาทค่ะส่ง50ทุกคน แล้วก็มีอัน XL XL L กับ XL นี่190ทุกคนค่าส่ง50 บาทคือกัน คันซื้อสองโตกับโตต่อไปกะ10 บาทเนาะบวก10 บาท จ้ะ เอาให้เพิ่นเบิ่งครบเลยเฮ้ย
เนี่ยโซ่
ครบแล้ว
บอกแล้ว
เออเอามาสอนกันดูมีจักสี
หนึ่งสี
สองสี ก็มีสีนี่
สอง
ก็มีดำ
สาม
ขาว
สี่ ห้า
จับยกขึ้นรถเฮ้ยเบิดหันแหละเบิดสีหาสีหันเด้ อันมีหาสีเด้อทุกคน หาสี แต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ทันได้ไปรีดเนาะทุกคนบัดรีดมันก็สิงามกว่านี้
เดี๋ยวมาเราใส่สิลองให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ
<laughs> อันนี้แหละ เดี๋ยวอันโนกะสิลงอัน ID Line เนาะ ID Line แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เด้อทุกคน
ครับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นกน้องนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจเฮ็ดงานเด้อว่าเฮ็ดคลิปดีออกไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
ขายขาย <laughs>
ขายขายเด้อขายขาย
นะยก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 ขึ้นมา ขายขาย มีครบไส้เด้อทุกคน มัวสับมันนี่ได้ตัดออกแล้ว โอเค บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีครับ